ลัคนา การงานของคุณช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่แต้มบุญทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อประสานงานหรือติดต่อกิจการธุรกิจใด ๆ ก็ตามนะคะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวคือคุณทำให้เต็มที่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดทางให้กับคุณ ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจนะคะ การเงินนะคะช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ถือเป็นช่วงที่ดวงปังมากๆ จับธุรกิจอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปด้วยกับงานประจำนะคะ อันนี้จะยิ่งเสริมให้ มีรายได้เพิ่มพูนมากขึ้น บียันตราก็ขอให้กิจการใดที่คุณทำมาประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ความรักนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ก็เริ่มที่จะดีขึ้น แล้วก็พัฒนาไปในรูปแบบที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักก็ ดีแล้ว ขอให้คุณดูแลรักษาความรักนี้ให้ดีตลอดไป แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะ ใครดูคลิปนี้แล้ว มีประโยชน์กับคุณฝากแชร์ให้กับคนรัก แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามบียันตราด้วยนะคะ